วันนี้เรามาดูหนังกับผองเพื่อน แล้วก็เบส คนเดิมนะครับ คนเดิมเปลี่ยนสถานที่ ก็เราจะดูเรื่อง Don't Breathe อย่าหายใจนะครับ ก็คือถ้าเราเข้าไปดูหนังเรื่องนี้เนี่ย เราจะต้องห้ามหายใจนะเว้ย ต้องกลั้นหายใจไว้มึงอย่ามา
อยากมี
มึงอย่ามา
อยากมีผัว
ฮะ
อยากมีผัว
วันคนนี้ชื่อไข่
แข่ม
มุกนะครับ
S M O O K K ค่ะโสดจีบได้
นั่นคือ ไอ ดี ไลน์ ใช่ไหมครับ ก็ นี่คือ นี่คือเฮียนะฮะ นี่คือเววันที่ <laughs> นี่คือวันที่ดา
ไปนู้นไหมมึงไปเล่นไปเล่นนู้นไหม
วุ่นวายจังวะโต๊ะเรา
ตอนนี้อยู่ไหนครับแฟน
แฟนเรากินพิซซ่าดีกว่าแฟน
คุยกับแฟนแล้วเมียล่ะ เมียอยู่นี่ คือให้เกียรติด้วยนะคะ
ไม่เป็น
อ๋อ water
น้ำเปล่า
ส่งลิงก์ให้วัสวัตไหม
no วัสวัสคือผัวที่แท้จริง
โอ้
สวัสดีค่ะ พูดอะไรก็ให้เกียรติภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะคะเข้าใจไหมคะ
แฟนไม่มีกล้องหน้าหรอ อย่าสิคะ
ท่านผู้ชมคิดยังไงกับครีม
I love Cody.
ครีมเขา
It's my husband.
อย่าสิคะ
เป็นคนที่นอกใจผัวนะฮะ
อย่าสิคะ
ไม่ใช่ค่ะ นี่คือผัวค่ะ
ไม่ไม่ดีอ่ะ
เฮ้ยเมากลี ไม่เสียงหัวเราะเป็นยังไง
มาคุยลูกหมา
โอเคเรามารอพิซซ่ามากัน
ลุกหันกลับมา
Hey guys.
ตอนนี้เรากำลังนั่ง นั่งอะไรนะครับ
เราอยู่มหาลัยแล้วนะเพื่อน
เฮ้ยเราไม่อ๋อเรามีตาสถาบันด้วยนี่หว่า
อ่ะอ่ะ
เรากำลังนั่งรถสเปลนะฮะ
รถ เอ็น จี เอ็น จีใน future
รถเอนจี้ ในฟิวเจอร์
เรากำลังขับวนไปวนโอ้ยเย็นมากอะ
เออ
ทุกคนดูมีความสุข
หาเกมของอีเบส
เหมือนเด็กได้ของเล่นอ่ะ
เหมือนเหมือนเรามาดรีมเวิลด์มึง ได้มาทั้งซื้อของนั่งเครื่องเล่น อะไร
พระอาทิตย์ มึง
เจอปะ
มึงก็เจอแต่มันแบบ มันไม่มีใครบอกวิธีเล่น
เราไงแล้วเราจะไปไหน
พี่พี่เขาต้องมีความสุขในการขับแน่ๆเลย
มันน่าสนุกดีนะ
เพราะเป็นกูกูก็ชอบนะ มันเหมือนขับรถกอล์ฟอะ
มึงถามพี่เขาหรือยังใช้อะไรอะชาร์จแบต
กูขับรถกอล์ฟบ่อยมากแต่หนูมันชอบ
ก็ว่ามันแบตแหละ
พี่เขาขำพี่เขาขำไม่มองกระจกเห็น
สายตาที่ สายตาที่เขาเขาถึงกับมองตาม
สายตาคนเมื่อกี้
มันใช้ไฟฟ้าเว้ยเห็นไหมมันเขียนว่า สี่สิบห้า โวลต์ป่ะ
มึงถามเขาดิ
สี่สิบแปด อะไรนะทำอะไรนะวัน
รายการอะไรเบสเบส
ซียูโอ้โหน่ากิน
นิก
I'm sorry <laughs> ดูค้างดูค้าง โอ๊ย Happy birthday to you Woo!
<laughs>
กูจุดไฟ
Happy birthday mother Happy birthday ชิงเมาคลี
เบจัดการ
Happy birthday เมาคลีเกิด Happy birthday เมาคลีเกิด
อันนี้ชีส
เดี๋ยวเก็บจานเปล่าให้นะคะ เอามีดเพิ่ม
วันนี้น่าจะเป่า
เอาดิโช
Blow the cake pizza Or you're gonna take a picture?
อ่า make a wish
แม่ก็เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเทียละลาย
make a wish make a wish
กูว่ามันขอผัวแน่เลยมึง
มี p o r welcome
ขอให้ได้พี่โอมอะไรอย่างนี้
ไอพี่พี่พี่อะไรวะ higher level มึงเมสิยัง
อ่ะพี่โอมค่ะ
เอ้
Don't put that anywhere, right?
เราต้องขอไหมอะชีสอะ
ชีสอ๋อใช่ พาร์เมซานพาร์เมซานอย่าเรียกผิด
พี่คะ ขอชีสหน่อยค่ะ มึงเทเหมือนเทขยะ
ไม่ดูรังเกียจจังวะ
เอาไหม เอาชิ้นไหน ชิ้นนี้ใช่ไหม
เกลียดอะแฟนคะ
เอาใหม่เอาใหม่ทำท่าใหม่
เฮียดูเล่
Do you want this?
นี่ค่ะ
Oh, you have your own. So cute. ใครเอาเพปเปอโรนี
ไม่อยากกินนะน่ารัก
มึงเอาไปฟ อร์มาลีน
Anyone want some cheese?
ใครเอานะ
นัดเครียดแล้วเนี่ย
มาเครียดอะไร มาเครียดอะไรอ่ะ
ก็เห็นมึงจ้าก็เลยเอาอันนี้ก่อน
ชิคกี้พายเชิญค่ะ
มึง
แล้วแต่เลยค่ะ
นัดเครียดอะไรวะ เป็นไร เครียดอะไร
เครียดรถติด ฟังเพลงดิ
จัด
Happy <laughs> ดูมันครับเออ
วันที่วันแรมมีความสุขนะมึง
ออกไหมคะ
มึง เพื่อนมึงอ่ะ
มันไม่หยุดครับ
มึงเป็นอะไรอ่ะเมาคีใจเย็น
มันเพิ่งมันเพิ่ง get มุกกูก็บอกฟังเพลงสิ ก็เพลงที่ happy มึงแล้วมันเครียด ลูกอยู่นี่ลูก มันเขย่าแบบนี้มันจะออกไหม
จริงปะเนี่ย
งั้นกูทำก่อนเลยแล้วกันนะ เปิดก็ได้นะ
มึงไม่เอารูใหญ่อ่ะ
มันไม่มี
วันยังไม่จบอีกเหรอ
อ่ะ Oh my god เผ็ดเอ้ยร้อน วันจะตายแล้วเนี่ย ทำไมมึงกิน ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่พิซซ่าคอมพานีกับผองเพื่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ แล้วก็ดำเนินรายการโดย Kimberly บี เจ เอ็ม นะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กับดาโกต้าที่เป็นสามีในอนาคตของเรานะคะ
ตอแหลมาก วัสวัส
วัสวัสดิ์ อ่ะ วัสวัสดิ์มีผัวแล้วค่ะเชิญต่อไปค่ะมีผัวแล้วมีผัวแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทำไมเราถึงออกกล้องแฟนบ่อยจังเลยเขิน
ชิคกี้พายใช่ไหมเนี่ย
วันนี้ชิคกี้พายนะคะอยู่ที่ร้านพิซซ่าคอมพานีค่ะ
แถบก็เผ็ดมาก
โอเค แล้วเรากำลังรอพิซซ่าอยู่ใช่ไหมใช่ สวัสดีเมาคลี
อาโซ
เขาบอกว่าบ้านเขาอยู่อโศกไปหาเขาได้เว้ย
I said asshole, you idiot.
อาโซ
อโศก
อโศก Next station อโศก
วันวันวันด่าวันภาษาไทย
เฮีย อีดอก
นี่เขาด่าท่านผู้ชมนะครับ ไม่ได้ด่าดาโกต้านะครับ ก็ทุกคนคอมเมนต์ข้างล่างเลยนะครับ ว่าเขาเป็นคนที่เฮี้ยขนาดไหนนะครับเมาคลี
อะไรนะถ้าชอบกดไลค์ไม่ชอบก็แชร์
ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถ้าไม่ชอบก็กดแชร์ให้คนอื่นไม่ชอบด้วยครับ เจอกันวันต่อไปนะครับ บ๊ายบาย